โอกับพี่แอะค่ะ
โอแอะ
เออ
สวัสดีพี่โอสวัสดีพี่แอนนะครับสวัสดีพี่เทนครับ
ค่ะ
เอ่อผมบอยนะครับ เป็นบาริสต้าประจำเซ็นทรัลหาดใหญ่ครับผม วันนี้จะทำจะมาทำ coffee tasting ให้พวกพี่ได้ทานกันนะครับ โดยเลือกเป็นเมล็ดเอ่อบราซิลครับ ฟาเซนดาคาทานดัวครับผม เป็นบาเป็นกาแฟจากลาตินอเมริกาครับ วันนี้จะเลือกทำเป็นแบบ coffee press นะครับ เอ่อจุดเด่นของ coffee press นะครับ มันจะให้รสชาติโดยรวมที่ดีกว่า drip ครับคุณหมอ รสชาติโดยรวม acidity body มันจะออกมาหมดเลยครับ ถ้าเป็น drip อะครับรสชาติมันจะออกได้ไม่เยอะเหมือนกับ coffee press ครับ
พี่มูสัน
พี่คุณหมอครับ ครับผมสำหรับการใช้น้ำตักตวงครับ
อย่าแซวน้องพี่
น้ำสิบกรัมต่อกาแฟสิบกรัมต่อน้ำหกออนซ์ครับ วันนี้ผมเลือกเป็น coffee press เป็นไซส์ใหญ่ครับ ก็คือ กาแฟ ห้าสิบ กรัมครับ สำหรับอุณหภูมิน้ำนะครับ คุณหมอต้องอุณหภูมิต้องอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบหก องศา แล้วก็กาแฟต้องมีความสดใหม่อยู่ตลอดเวลาครับ กาแฟนี่ครับถ้ามันเปิดแล้วครับ กาแฟอยู่ได้แค่เจ็ดวัน แต่ทำถามว่าหลังจากนั้นนะครับ กาแฟทานได้ไหมมันทานได้อยู่ครับ แต่ว่ารสชาติมันก็จะ ไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมทางดีสุดคือเมื่อเปิดแล้วลูกออกต้องรีบทานไม่ก็เก็บในขวดสูญญากาศครับ ที่พ้นจากแสงหรือว่าอากาศครับลูกค้าคุณหมอ สำหรับเอ่อรสชาติที่ส่งเสริมกันนะครับ ก็จะเป็นพวก cinnamon ครับพวกถั่วครับ อันนี้รสชาติที่ส่งเสริมกันครับ ส่วนรสชาติของกาแฟก็จะเป็นช็อกโกแลตกับ hazelnut ครับ
ขอโทษนะคะ
ใช่ครับ acidity body กับ acidity ก็จะต่ำครับ ส่วน body ก็จะปานกลางครับ
อืม
อันนี้จะไม่โดดเด่นมากครับ ถ้าโดดเด่นก็จะเป็นอินโดนีเซียครับ แต่อันนี้จะเอ่อ body ก็จะสูงเลย กาแฟสตาร์บัคครับ มันไม่มีระดับการคั่วครับคุณหมอครับพี่โอ มันเป็นเอ่อการคั่วโดยใช้สารและสีก็คือใช้ความพิถีพิถันในการคั่วเพื่อที่จะดึงดูดรสชาติครับ ให้ออกมาให้ดีที่สุดเลย ต่างกับ core product ครับที่เคยนะครับ มันจะมีระดับการคั่วของมันก็คือว่าจะเป็น dark medium แล้วก็ blonde ก็คือนั้นก็คือมีพวกกลางเข้มแล้วก็อ่อนเลย แต่ว่าในกลุ่มกาแฟ Reserve ครับ ไม่มีระดับการคั่วก็คือว่าใช้สารและสีใช้ความพิถีพิถันมากกว่า core product ที่ ตั้งอยู่ core product ก็คือมีทุกร้านเลยแต่ว่า
ที่มีอยู่แล้ว
Reserve ครับมีแค่ ยี่สิบร้านในเมืองไทย
ยี่สิบร้าน
ยี่สิบเอ็ด ร้านครับตอนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับมันมี ยี่สิบสอง ร้านคุณหมอก็คือได้ปิดไปตอนช่วงโควิดครับ แต่ว่านี้ก็
สาขาไหนครับ
น่าจะเป็นหลังสวนครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เปิดหรือยังถ้าถ้าเปิดเต็มที่แล้วก็จะมี ยี่สิบสอง สาขาครับในประเทศไทย ก็คือกลุ่มกาแฟ Reserve ก็จะหมุนเวียนตามฤดูกาลครับ ก็คือ สาม เดือนครั้ง ถ้าสาม quar เอ่อ quarter หน้าครับบราซิลก็จะไม่มีแล้วก็จะเป็นกาแฟจากภูมิภาคอื่นอีก กาแฟนี่นะครับผลิตกรรมวิธีคือจะมีสามระดับคือแบบแบบเปียกครับกึ่งเปียกกึ่งแห้งครับแล้วก็แบบธรรมชาติ แบบธรรมชาติคือให้เขาสุกโดยธรรมชาติเลย แบบเปียกคือเอาไปบ่มน้ำครับ ใช้การบ่มน้ำให้มันสุกแล้วก็เอาไปคั่วแบบกึ่งเปียกแห้งคือเอาไปบ่มน้ำแล้วก็มาตากแดด ได้ครับ ระดับการคั่วเอาระดับการของกาของกาแฟมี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 สามตัวนี้ครับ เดี๋ยววันนี้จะให้พวกพี่ได้ทานกันแต่ผมขออนุญาตไปเอานาฬิกาแป๊บนึงครับแค่สองนาทีนะครับ อ่าที่ตั้งเสียงนี้เพราะว่าเป็นการคิดค้นของ Starbucks ว่า เวลานี้ครับกาแฟมันออกรสชาติได้ดีที่สุดแล้วครับ ที่ตั้งเวลาเนี่ยครับเดี๋ยวรอนาฬิกาดังแล้วก็เดี๋ยวจะให้ คุณ
หมอ
โอกับคุณหมอชิมนะครับ รสชาติก็จะเป็น hazelnut กับช็อกโกแลตเดี๋ยวลูกค้าลองทานดู อันนี้ก็คือถุง ของกาแฟ Reserve ครับ อันนี้จะเปลี่ยนไปสามสองครั้งสามครั้งจะเป็น season นะครับลูกค้า คุณหมอ
เท่าไหร่ละ นึกว่าไม่เอา timer มาพี่จับเวลาให้เลย
อันนี้ครับ
เวลาเป็นคนรอบคอบ
ใช่
ถึงยังสี่นาที
ยังยังยังใจเย็นย่อวัยรุ่นใจร้อนจัง
อันนี้คุณหมอเคยทานแบบ drip ไหมครับ
แบบแบบนี้ฮะ
แบบแบบ drip อะครับ
เคยฮะเคย
แบบ drip กับแบบแล้วก็แบบนี้เคยทานไหม
เนี่ยทำนี้บ่อย
บ่อยมาก